ၽၢၼ်ႇၼႆႉမၼ်းမီး ႁဝ်းမႃးဢဝ်တီႈပၺ်ႇၺၢတ်ႈ ဢဝ်တီႈပုတ်ႉထူဝ်း ဢဝ်တီႈဢႃႇၼႃႇပႃႇၼႃႇၼုသတိ ဢဝ်တီႈမရၼႃႇၼုသတိ ဢဝ်တီႈဢရႁင်ႇ ဢရႁင်ႇ ဢဝ်တီႈသမထတင်းမူတ်း ဢဝ်တီႈတႃႇၼ ဢဝ်တီႈသီႇလၼႆႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ႁႃတီႈတႃႇၼ သီႇလ သမထ ၽႃႇဝၼႃႇ မႆႈမီးၼႃႇ။ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းမီးတီႈလႂ်ဢႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပရမတ်ႉ မၼ်းၵေႃႈမၼ်းမီးတီႈပရမတ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ပရမတ်ႉ မၼ်းမီးပရမတ်ႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႃႇ ပဵၼ်ၶွင်ပရမတ်ႉၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈမၼ်းယူႇတီႈပရမတ်ႉမၼ်း။ ႁဝ်းသမ်ႉတေႁႃၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ႁႃတီႈပၺ်ႇၺႃႇၼႆႉ မၼ်းမီး ၶဝ်ၼမ်ႉၼူမ်းၼႆႉ ၶဝ်ဝူဝ်းမိူၼ်ၵၼ်။ ႁဝ်းႁႃၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁႃတီႈပရမတ်ႉ မၼ်းၵေႃႈမီးတီႈပရမတ်ႉ။ မၼ်းမီးတီႈပရမတ်ႉ ႁဝ်းႁႃတီႈမၼ်း ႁဝ်းတေႁၼ်တီႈပရမတ်ႉ ပေႃးႁၼ်တီႈပရမတ်ႉၵေႃႈ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတီႈပရမတ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းတေႁႃၼၼ်ႉၼႆႉ ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈဢဝ်ၼမ်ႉၼူမ်းတီႈၸဝ်ႈၼူမ်းဝူဝ်းၼႆႉၼႃႇ ဝူဝ်းၼႆႉ လိၼ်ႉဢွၵ်ႇၼမ်ႉၼူမ်းၼႆႉၼႃႇ။ ႁဝ်းမႃးဢဝ်တီႈၸဝ်ႈၼူမ်းဝူဝ်း ဢဝ်တီႈၶဝ်ၼူမ်းဝူဝ်းၼႆႉ။
หลวงพ่อบอกว่า ดีที่คณะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาแอ่วมาหา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่เป็นที่อยู่ของคนมีปัญญา ทีนี้ธรรมะที่หลวงพ่อสอนเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญญา เพราะแค่ที่ปกหนังสือเนี่ยก็เป็นปริศนา ถ้าคนไม่มีปัญญาก็จะไม่เข้าใจถึงปริศนาอันนี้ ทีนี้ <coughs> ปริศนาของชื่อที่ตัวหนังสือนั้นว่าการรีดนมจากเขาวัวนะ คนที่พยายามจะหาความสุขคือพระนิพพาน เปรียบเหมือนคนที่พยายามจะไปหาน้ำนมจากแม่วัวนมนะ แต่ถ้าไปทำผิดวิธี คือไปพยายามรีดเอานมที่เขาวัว มันจะได้น้ำนมวัวฉันใด การที่จะได้น้ำนมวัวนั้นมันต้องไปรีดที่เต้านมวัว อย่างพระนิพพานเนี่ย พระนิพพานเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์ มันเป็นธรรมชาติแท้ๆนะ แต่ว่าเอาบัญญัติไปหาเนาะ ไปท่องพุทโธธัมโมสังโฆ ไปทำสมถกรรมฐาน ไปเพ่งเทียน เพ่งน้ำ เพ่งลม เพ่งไฟ เพ่งกสิณ ไปสวดมนต์ท่องมนต์คาถาต่างๆ อันนั้นมันเป็นเหตุเพื่อจะให้เกิดสมาธิ เพื่อจะให้เกิดเป็นพรหม ไม่ใช่เหตุไปเกิดให้ไปได้พระนิพพาน พอไปทำอย่างนั้นน่ะ แล้วก็บอกว่าหวังพระนิพพาน หวังพระนิพพาน มันก็เหมือนคนที่พยายามจะไปเอาน้ำนมที่เขาวัวเช่นนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาพระนิพพาน นิพพานเป็นปรมัตถ์ก็ต้องเอาปรมัตถ์ไปหานะ เอาปรมัตถ์หาปรมัตถ์นะ ก็จะเห็นปรมัตถ์ได้ปรมัตถ์เป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์ที่จะไปหานั้นคืออะไร ปรมัตถ์ที่จะไปหานั้นคือปัญญาเนาะ ที่ไปท่องพุทโธธัมโมสังโฆ พองหนอยุบหนอท่องสวดเพ่งอะไรต่างๆเหล่านั้น นั้นเป็นการที่เราไปฝึกจิตให้เป็นสมาธิฝึกสมถะนะฝึกให้จิตสงบ ซึ่งมันเป็นทางอีกเส้นหนึ่งถ้าหากไม่รู้ตัว กลับมาเจริญปัญญานะ มันก็ไม่สามารถจะไปถึงนิพพาน มันจะได้แต่สมาธิเป็นผลแต่ถ้าหากมีปัญญารู้ตัวมาเจริญวิปัสสนาคือเจริญปัญญาเจริญ ขึ้นไปแล้วมันถึงจะพาให้ถึงนิพพานได้เหมือนกับว่า มี คนมาบอกมาชี้มาแนะว่าเอาที่คุณทำอยู่นั่นน่ะคุณพยายามจะไปรีดนมที่เขาวัวมันจะไปออกน้ำนมยังไงคุณเอาที่ตรงเต้านมวัวสิมันจะออกน้ำนมอย่างนี้ เพราะนั้นผู้ที่มาบอกข่าวเรื่องของการปฏิบัติโดยใช้ปัญญานำหน้านั่นน่ะเพื่อให้ถึงนิพพานน่ะเหมือนกับมาบอกชี้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงเต้านมวัวนี่มีน้ำนมจงรีดเอาตรงนั้นเถิดอย่างนี้เนาะ น้ำนมวัวมันต้องออกที่เต้านมวัวไม่ใช่ออกที่เขาวัวนะอันนี้เป็นเรื่อง
พุทธภาษาเนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยเขาได้เข้าใจอยู่นะ พุทธาเนี่ยเป็นอะไรผาเนี่ยเป็นอะไรฉาเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยได้เข้าใจอยู่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยเลยก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยมาเข้าใจพุทธภาษาเนี่ยมันปองว่าช่างอันนี้เขาหลู่เขาจานไปชาเลยหลู่เตี้ยนเข้าว่า ไปหลู่ขึ้นจ้องร้องบอกหลู่ด้านใต้มันเข้าใจอันนี้ก็นะเพราะเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยดีโปร่งใจว่าพุทธภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรนี่นะพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นอนัตตาวาทานะ พุทธเจ้าโกนมาอนัตตาวาทาภาษาในโลกเนี่ยมันมีอยู่ หนึ่งพุทธภาษาสองคริสตภาษาสามโมฮัมเหม็ด อิสลามภาษาสี่พราหมณภาษาห้าจุภาเอภาษาหก คริสตภาษามีหกภาษาใหญ่ที่สุดเนี่ยนะใหญ่ที่สุดมีหกภาษาในหกภาษาเนี่ยพุทธภาษาเนี่ย เป็นวาทะอนัตตาวาทาตาหน้าศีลภาวนามาเกี่ยวกับเป็นพุทธภาษานะ พุทธภาษามีก็เป็นมีอยู่พุทธภาษาไม่มีก็มีอยู่นะ พุทธเจ้าเกิดขึ้นมาก็ตาหน้ามีอยู่พุทธเจ้าไม่เกิดขึ้นมาก็ตาหน้ามีอยู่พุทธเจ้าเกิดขึ้นมาก็ศีลมีอยู่พุทธเจ้าไม่เกิดขึ้นมาก็ศีลมีอยู่พุทธเจ้าเกิดขึ้นมาก็ธรรมะ พุทโธธัมโมสังโฆในมรณานุสติตายแล้วเขาเยาออกเยายุบเยาพองเยานี่ก็มีอยู่พุทธภาษาไม่เกิดขึ้นมาก็มันก็มีอยู่ ตาหน้าศีลธรรมะภาวนาสามอย่างในมันเกี่ยวกับพุทธภาษาแล้ว พุทธภาษามันเกี่ยวกับอนัตตาเกี่ยวกับเจตาสี่อย่างเดียวนะ เจตาสี่อย่างในอนัตตาเป็นตัวเดียวกัน
หลวงพ่อบอกว่า ทีนี้มาถึง เรื่องของชาวพุทธพุทธภาษานี่แปลว่าชาวพุทธเนาะ คำว่าชาวพุทธชาวพุทธเนี่ยถ้าไปถามคนทั่วไปเนี่ยอาจจะหาคนตอบได้ยากหน่อยแต่ชาวคณะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่น่าจะตอบได้ว่าความเป็นชาวพุทธนี่หมายความว่าอย่างไรเนาะ คำว่าชาวพุทธเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่ารู้จักการให้ทานรักษาศีลการเจริญสมถะภาวนาสวดมนต์ท่องบนคาถาไหว้พระอะไรต่างๆแล้วจะเป็นชาวพุทธ เพราะว่าความที่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยมันมีอยู่ในทุกศาสนาทุกชาติทุกศาสนามีมาก่อนพุทธเจ้าเนาะมีศาสนาใหญ่ๆในโลก6ศาสนาศาสนาพราหมณ์ศาสนา มุสลิมศาสนาคริสต์ศาสนายิวศาสนา
ถาม
อิสลามเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกศาสนาหนึ่งนะทั้งหมด6ศาสนาใหญ่ๆในโลกเนี่ย ทั้งหมดนี้ เขาก็จะสอนในเรื่องของทานศีลสมถะภาวนาต่างๆเหล่านี้ แต่พระพุทธเจ้าน่ะท่านสอน พระพุทธเจ้าเป็นอนัตตวาทะท่านกล่าวเรื่องอนัตตา กล่าวเรื่อง ของความ ไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวตนไม่มีอะไรเป็นของเรานะเป็นอนัตตาทั้งนั้นท่านกล่าวเรื่องอย่างนี้นะ ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเรื่องอนัตตาจะไม่มีใครสอนศาสนาอื่นไม่สอนไม่มีใครสอนเรื่องอนัตตานะ สอนเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเรื่องสวดมนต์ อะไรต่างๆเหล่านี้สอน แล้วก็มีสอนมาแต่ก่อนพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีพุทธเจ้าเกิดขึ้นอนัตตวาทะการสอนเรื่องอนัตตาไม่มีแต่เมื่อมีพุทธเจ้าเกิดขึ้นถึงมีการสอนเรื่องอนัตตา ดังนั้น คำว่าอนัตตานั่นน่ะมันจึงเป็นความหมายของตัวพุทธศาสนา ใครเป็นชาวพุทธและไม่รู้จักอนัตตา ไม่รู้จักการทำให้เห็นอนัตตาอันนั้นก็ยังไม่ใช่ชาวพุทธเนาะถ้ารู้จักอนัตตาแล้วก็เป็นชาวพุทธทำยังไงถึงจะรู้จักอนัตตานั่นน่ะก็ต้องมาศึกษา คำว่าอนัตตานั่นน่ะมันคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบ ที่เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นเองอริยสัจสี่ถ้าว่ารวมลงไปแล้วมันก็ไปรวมที่อนัตตาตัวเดียวธรรมะทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์เมื่อว่ารวมแล้วมันอยู่ที่อนัตตาตัวเดียวถ้าค้นพบอนัตตาก็พบธรรมทั้งหมดทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ดังนั้นความเป็นชาวพุทธนั้นก็คือผู้ที่รู้จัก สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ สิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบสรุปแล้วก็คืออนัตตา ชาวพุทธก็คือผู้ที่รู้จักอนัตตาและสามารถค้นคว้าเข้าถึงความเป็นอนัตตาได้
พุทธาในว่ากรรมภาษาไทยใหญ่ว่าเนี่ยรู้หมอเนี่ย รู้อะไรล่ะรู้ว่าขันธาเนี่ยเป็นตุก ที่โหตัวปาตีเนี่ยเป็นตุกเป็นตุกข้าเจจาตัวเร็วนะ เป็นตุกข้าเจจารู้ หมอเลยอ๋อตุกข้าเจจามันลูกที่ไหลมาเนี่ยมันลูกที่อัตตะเรามาเราไม่มีก็ตุกก็ไม่มีเราเนี่ยเกิดขึ้นมานี่ก็มีเราก็มีตุก มีเราก็มีเท่ามีเท่าก็มีเจ็บมีเท่าก็มีเจ็บมีเราก็มีตายมีเท่าเราก็มีอันเกิด เกิดแก่เจ็บตายเฉียงเนี่ยมันลูกที่เรามามันเราไม่มีก็มันไม่มีนะ ลูกมันเป็นเราโอ้อันตุกเนี่ยมันเป็นเราหนอเนี่ย หมอเนี่ยหมอว่างไปเสียตุก မေႃဝၢင်းပႅတ်ႈႁဵတ်ႇတုၵ်ႉ မေႃလပ်းၽူၼ်သုၵ်ႉ ၽူၼ်သုၵ်ႉပဵၼ်ဢၼ်လႂ် ပဵၼ်ၼိရေႃးထ၊ ႁဵတ်ႇတုၵ်ႉပဵၼ်ဢၼ် ပဵၼ်တုၵ်ႉၶ။ ၼႆႉ မေႃဝၢင်းပႅတ်ႈႁဵတ်ႇတုၵ်ႉ မေႃလပ်းၽူၼ်သုၵ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၼႃႇ ပုတ်ႉထသဵတ်ႈၸႃႇ ပုတ်ႉထ ၸႅင်ႈလႅင်းၼႆႉ မၼ်းမီးဢၼ်လပ်ႉမၼ်း ဢၼ်ႁႄႉဢၼ်ၵၢၵ်ႇမၼ်းၼႆႉ ၸႅင်ႈၸႅင်ႈလႅင်းလႅင်း ပွင်ႇၸႂ်လႅင်းၸႂ် ပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ ႁူႉမေႃၸႅင်ႈလႅင်း တီႈၵတ်းယဵၼ် တီႈၵတ်းယဵၼ် ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼိရေႃးထ။
หลวงพ่อว่า พุทธภาษาหรือชาวพุทธเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะ ในทางปฏิบัติ ชาวพุทธนั้นหมายความถึงผู้ที่รู้และทำเป็นในการที่จะทำตนเองให้เข้าถึงความสุขสงบเย็น คือนิโรธะหรือนิพพาน ที่ว่ารู้นั้นรู้อะไร รู้ว่าขันธ์ห้าร่างกายตั้งแต่หัวถึงเท้าเนี่ยมันเป็นก้อนทุกข์กองทุกข์ มันเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย รู้อันที่สองรู้ว่าเหตุที่มันมาทุกข์อย่างนี้ เพราะมีความเห็นผิดว่าเป็นเราเป็นตัวเป็นตน หรือเห็นเป็นอัตตาน่ะ เป็นเหตุเนาะ อันนี้เรียกว่ารู้ ทีนี้ทำเป็น ทำเป็นยังไง ทำเป็นคือทำรู้จักการวางเหตุทุกข์ คือวางความเป็นอัตตาตัวตนให้ได้นะ แล้วก็ทำเป็นในการที่จะรับเอาผลสุขเนาะ เมื่อวางเหตุทุกข์ได้นะ ผลทุกข์มันก็ดับ สิ่งที่เหลือก็คือผลสุข เมื่อผลสุขเกิดขึ้นก็รู้จักรับเอาผลสุข ผลสุขก็คือนิโรธะหรือนิพพาน อันผลสุขนั้นไม่ต้องถามหา ถ้าวางเหตุทุกข์ได้แล้ว ผลทุกข์มันดับ ผลสุขมันรออยู่ด้วยตัวของมันเองโดยธรรมชาติ อันนี้ถ้าหากว่ารู้อย่างนี้ ทำได้อย่างนี้ อันนี้แหละคือผู้ที่เรียกว่าชาวพุทธ พุทธะนี่แปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานที่เราแปลในภาษาไทยเรา ความที่ได้เข้าถึงสภาวะที่เป็นสุขอย่างยิ่งอย่างนี้ เป็นพุทธะอย่างนี้แหละ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างนี้แหละ เรียกว่าชาวพุทธเนาะ
ႁဝ်းပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇယဝ်ႉ ပေႃးပိူၼ်ႈထၢမ်ႁဝ်းၼႆႉ သူပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇဝႃႇတ ပုတ်ႉထသူမီးဝႃႇတဢၼ်လႂ် မီးလၢႆးၵျၢင်ႉလၢႆးၵမ် တႃႇတီႈၵမ်ဢၼ်လႂ် လၢႆးလၢတ်ႈလၢႆးႁေႃးလၢႆးသင်ႇသွၼ်သုင်မႃးဢၼ်လႂ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ်ဝႆႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ် ႁဝ်းၶိုၼ်ႈၵျွင်း ဝႆႈၽြႃးၸဝ်ႈ ဝႆႈတူႉၸဝ်ႈ ဝႆႈထၢတ်ႈ ဝႆႈၸေႇတီႇ ၼႃႇ ႁဝ်းပွင်ႇဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႆႈၸႂ်ၼႃႇ။ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼၼ်ႉ မၼ်းလႆႈပွင်ႇဢၼတ်ႉတဝႃႇတၼၼ်ႉၼႃႇ ပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ဢၼတ်ႉတ ၶၼ်ႇထႃႇၸိၶူဝ်တူဝ်ပၢႆတိၼ်ၼႆႉ မီးသင် မီးဢၼတ်ႉတတူဝ်လဵဝ်ၼႃႇ။ မီးဢၼတ်ႉတလဵဝ် မႃးဝၢင်းၶပ်ႉလႆႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ မႂ်ႇႁႂ်ႈထဝ်ႈၵေႃႈထဝ်ႈ မႂ်ႇႁႂ်ႈၵႄႇၵေႃႈၵႄႇ မႂ်ႇႁႂ်ႈၸဵပ်းၵေႃႈၸဵပ်း မႂ်ႇႁႂ်ႈတၢႆၵေႃႈတၢႆ မႂ်ႇႁႂ်ႈၵိူတ်ႇၵေႃႈၵိူတ်ႇ ပဵၼ်ၶွင်ဢၼတ်ႉတမၼ်းမူတ်းၼႆႉၼႃႇ။ ၵိူတ်ႇၼၢဝ်လွၼ်ႉၶိုၼ်ႈမႃး မႂ်ႇႁႂ်ႈလွၼ်ႉၵေႃႈလွၼ်ႉ မႂ်ႇႁႂ်ႈၼၢဝ်ၵေႃႈၼၢဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတမၼ်းမူတ်း။ မီးဢၼတ်ႉတတူဝ်လဵဝ် ပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ဢူဝ်ႈ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႆႉ ပဵၼ်သင် ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတဝႃႇတၼႆႉ ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၸႂ်ၼႆႉ။
ถ้ามีคนมาจากที่อื่น ชาติศาสนาอื่นมาถาม ว่าคุณเป็นชาวพุทธใช่ไหม ถ้าคุณเป็นชาวพุทธ พระพุทธเจ้าศาสดาของคุณน่ะสอนเรื่องอะไรนะ ท่านค้นพบอะไร ท่านสอนเรื่องอะไร ท่านให้ทำอะไร ให้ปฏิบัติอย่างไร ถ้าเราตอบไม่ได้ ก็อายเขา แต่ว่าคำตอบนั้นง่ายมาก หลวงพ่อบอก พุทธเจ้าของเราท่านสอนเรื่องอนัตตา ถ้าเรารู้จักเรื่องของอนัตตานะ นั่นคือคำตอบที่เป็นคำสอนนะ ที่เป็นสิ่งที่ค้นพบ ที่พุทธเจ้าทรงค้นพบ ความเป็นอนัตตาหรืออนัตตวาทะเนี่ย เป็นวาทะหรือเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้ามาโดยตลอด เพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะพิสูจน์ว่ามันเป็นอนัตตาอย่างไรเนี่ย เราก็สามารถจะอธิบายให้คนอื่นเขาฟังได้ ถ้าคุณว่ามันเป็นของเรา ชีวิตนี้มันเป็นของเรา ถ้าเป็นของเราแล้วเราบอกมันสิ อย่าแก่ อย่าเจ็บ อย่าตายนะ อย่าเกิดนะ เราก็ต้องห้ามมันได้ แต่อันนี้มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ของเรา เราถึงห้ามมันไม่ได้ เวลามันเจ็บขึ้นมาบอกว่าหายเดี๋ยวนี้ เวลามันสบายบอกว่าอยู่กับฉันนานๆ อย่าหายไป ให้อยู่กับฉันนานๆ ทำได้ไหม บังคับมันได้ไหมนะ เวลาร้อนๆขึ้นมา บอกให้เย็นสบายเดี๋ยวนี้ เวลามันหนาว ก็บอกว่าให้อุ่นเดี๋ยวนี้เนี่ย ทำได้ไหม มันทำไม่ได้ มันเป็นอนัตตา เพราะมันไม่ใช่ของเรา เราไปสำคัญผิดว่าเป็นของเรา พยายามจะบังคับให้มันเป็นไปอย่างใจเรา ทั้งๆที่มันบังคับไม่ได้ ความทุกข์จึงเกิดขึ้น อันนี้แหละคือสิ่งที่เราสามารถจะพูดบอกเขาแล้ว แล้วก็ให้เขาพิสูจน์ได้ทันทีทันใดตรงนั้นเลย นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นอนัตตวาทะ ชาวพุทธทั้งหลายก็คือผู้ที่รู้เรื่องอนัตตาดีนั่นเอง และประพฤติปฏิบัติตนจนเข้าถึงความเป็นอนัตตา มีความเห็นถูกต้องขึ้นมา
ပေႃးႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼတ်ႉတဝႃႇတၼႃႇ။ ၵူၼ်းၶဝ်ႈၸႂ် ဢဝ်ၶဝ်ႈၸႂ်ဝႃႈ ဢၼတ်ႉတၼႆႉ ၶၼ်ႇၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ်ၼႆႉ မႆႈမီးဢၼ်လႂ် မီးဢၼတ်ႉတတူဝ်လဵဝ်ဝႆႉ မႆႈၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶဝ်ႈၸႂ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ။ ပေႃးၶဝ်ႈၸႂ်ဢၼတ်ႉတ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႆႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းဢဝ်ဢလႂ်ပႆၵႂႃႇၼႆႉ မၼ်းဢဝ်ဢၼတ်ႉတသေၶဝ်ႈပႆၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႃႇ။ ဢၼတ်ႉတၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ မၵ်ႉဢင်ႇၵႃႇ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ ဢၼတ်ႉတဝႃႇတၼႆႉ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိၼၼ်ႉၼႃႇ။ မိတ်ႉသႃႇတိတ်ႉထိ ပဵၼ်ဢတ်ႉတဝႃႇတ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ ပဵၼ်ဢတ်ႉတဝႃႇတၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈပေႃးၶဝ်ႈၸႂ်သွင်ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢတ်ႉတဝႃႇတၼႆႉ ဢဝ်ပႆထွင်ႈထဵဝ်ႈၼႂ်းလေႃးၵလူၵ်ႈတင်းမူတ်း 30 ၽူႇမိၼႆႉၼႃႇ။ ဢတ်ႉတ ဢၼတ်ႉတၼႆႉ ဢဝ်ဢွၵ်ႇ 30 ၽူႇမိ ဢွၵ်ႇ 30 ၽူႇမိၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတၼႆႉ မီးသွင်တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးၶဝ်ႈၸႂ်သွင်တူဝ်ၼႆႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈမူတ်းပႆယဝ်ႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႃႇ။
ความเป็นชาวพุทธก็คือรู้จักอนัตตานั่นเองถ้าว่าโดยสรุป ทีนี้ อนัตตาเนี่ยมันเป็นการ เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยมันทำให้พ้นจากโลกไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด แต่ในทางตรงข้ามอัตตวาทะคือการพูดเรื่องอัตตาอะไรก็ของเราของเราทั้งหมดน่ะ เป็นความรู้ที่จะทำให้เวียนว่ายในวัฏสงสารอย่างเนี้ย31ภพภูมิที่เขาเขียนไว้เนี่ย ถ้าเรามีความเห็นผิดเป็นอัตตาเป็นตัวตนเนี่ยเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงจากนรกขึ้นไปสวรรค์ไปพรหมขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องอนัตตาอนัตตวาทะ เรื่องอัตตาเรื่องอัตตวาทะถ้าเป็นอนัตตาที่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราจะพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิด
ဢၼ်ပုတ်ႉထၸဝ်ႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၼိူဝ်လေႃးၵလူင်ၼၼ်ႉ ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ႁႂ်ႈမၼ်းပွင်ႇသင်လႃႇၼႆ ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၸႂ်ၼႃႇ။ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၼိူဝ်လေႃးၵလူင်ၼႆႉၼႆၸိုင် တႃႇတေမႃးဢဝ်သတ်ႉတဝႃႇၶဝ် ဢွၵ်ႇပူၼ်ႉ 31 ပုင်ႇမီးၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵႂႃႇတီႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ သႃႇၼွၵ်ႈ 31 ပုင်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ။ တႃႇတေမႃးဢဝ်ၵႂႃႇၵႃႈၼၼ်ႉ တီႈၼိုင်ႈတီႈလဵဝ်ၼႃႇ။ တႃႇတေပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆႉ တေမႃးဢဝ်ႁႂ်ႈႁဝ်းၵိူတ်ႇတၢႆ ၵိူတ်ႇတၢႆၼႆႉ မီး 31 ပုင်ႇမီးၼႆႉ မႃးၸႂ်ႈၼႃႇ။ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈဢဝ်ႁႂ်ႈႁဝ်းၵိူတ်ႇပူၼ်ႉ 31 ပုင်ႇမီး တီႈဢမ်ႇၵိူတ်ႇဢမ်ႇတၢႆၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉပွင်ႇၵွင်ၸႂ်ဝႃႈ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၵူဝ်းၵႂၢႆႇပိုင်ႈဢိင်သင် ဢဝ်မၼ်းတီႈသင်မၼ်းလႃႇၼႆ ဢဝ်လွင်ႈမႃးမၼ်းပဵၼ်မေႃ ဢဝ်ႁဝ်းဢွၵ်ႇပူၼ်ႉသမ်ႇသရဝတ်ႉတုၵ်ႉၶ 31 ပုင်ႇမီး ႁွတ်ႈထိုင်ဢႃႇ တီႈဢမ်ႇထဝ်ႈဢမ်ႇပဵၼ်ဢမ်ႇတၢႆၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၸင်ႇဝႆႈသႃပိုင်ႈဢိင်ဢႃးၵူဝ်းမၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၸႂ်ၵၼ်ၼၼ်ႉ။ ပေႃးၶဝ်ႈၸႂ်ပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်ယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ၊ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ ႁဝ်းတေမေႃၵႂႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵတ်းယဵၼ်။
เมื่อเห็นอนัตตาแล้วใครที่เห็นอนัตตานั่นแหละคือพบทางที่จะเดินเข้าสู่พระนิพพานนะเมื่อกี้ผมลืมแปลไป ทีนี้ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมานี่เพื่ออะไรพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมานั้นมีพระประสงค์อย่างเดียวคือเพื่อมารื้อขนสัตว์โลกพาพวกเราทั้งหลายเนี่ยให้ข้ามพ้นวัฏสงสารความเวียนว่ายตายเกิดทั้ง31ภพภูมินี้นี่คืองานของพระพุทธเจ้าไม่มีงานอื่นนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายได้รู้ว่าพระพุทธเจ้ามาเพื่อโปรดเมตตาเราให้ข้ามพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆไม่ต้องตายไม่ต้องเกิดอีกพระคุณของท่านนั้นยิ่งใหญ่นักเราถึงได้กราบไหว้เคารพบูชาท่านอย่างนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่มีสติปัญญานะไหว้ด้วยคุณที่ คุณความเมตตาของพระพุทธเจ้าที่จะพาเราให้พ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดใน31ภพภูมิดังที่กล่าว
ၶေႃႈၵႃႈ
<laughs> ธรรมะบรรยายพอเป็นสังเขปนะ
ၶႂ်ႈထွမ်ႇၼမ်ၼမ်ၼႆႉ မွၵ်ႇၶဝ်မိူဝ်းၵဵင်းမႆႇဝၼ်းၼႆႉ။
ถ้าอยากฟังเยอะๆก็นิมนต์ไปสอนที่เชียงใหม่สิ จะได้มีเวลาคุยกันนานๆ <laughs> เป็นธรรมะโดยสังเขปเนาะ ลาก่อน